สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่อง
เวิร์นเวอร์
Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงของวง LE SSERAFIM นะคะ ชื่อเพลงว่า
แอน
ANTIFRAGILE ไม่มีใครกล้าออกเสียงเลย
ชื่อยากมาก
ใช่อ่านยากมากก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าถ้าเราออกเสียงผิดหรือแบบพูดผิดอะไรยังไงขอโทษนะตรงนี้นะคะทุกคน
ใช่ใช่
อ่ะ อย่ารอช้าไปดี
มา
ไปเลย
กว่าค่ะไปฟังกัน
อ๋อ ANTIFRAGILE
Anti-Fragile
โอ้โห
โอ้โห
อืม
คาซึฮะปะ
เออ
อืมแต่งหน้าสวยนะ
สวยมาก
คนนี้ใครอ่ะผมสั้นอ่ะ
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
เพลงแบบสนุกสนุกนะ
อืม
อืมแบวมาก
เนี่ยพี่เพิ่งกี่ใบทูเค
อ่า
โอ้คนนี้สวย
คนนี้สวยมาก
คนนี้สวย
มาก มีซากุระถูกไหมที่อยู่ในอัน
ใช่ใช่
โอ้โห
คาซึฮะ
ตัวอ่อนมาก
อืมแสดงว่าแบบ
เขาเต้นบัลเล่ต์
เล่นอยู่แล้วอะ
อืมโอ้สวยมากอันนี้ซากุระเนาะ
ใช่
ก็มีความสแวักสแวักอยู่นะ
เออ
หุ่นดีมากวงเนี้ยทุกคนเลย
เวลาชุดยีนคือแซ่บมาก
อืมโอ้
ฉันว่าท่อนเนี้ยติด
อืมมันดูสนุกสนุกดี
อืม
โอ้โหหุ่นแม่
สวยมาก
อืมหุ่นดีมาก
โหน้องสิบเอ็ด
ซิกแพคมาเลย
จริงชอบค่ะชอบการเหมือนถือกล้องนะคะ
อืมผิวเนียนกันมาก
อืม
โอ้โห
โอ
อืม้
คือสวยมากเลยทุกคนอะคุณแล้วหุ่นทุกคนคือเหมือนมีมีซิกแพคกันแทบจะทุกคนเลยปะเนี่ย
หุ่นแบบ
อืมติดหูมาก
เออท่อนเนี้ยหลอนมาก
อืม
อืม
คือถ้าสะบัดเอวก็คือเอวสะบัดเลยอะ
อืม
โอ้สวยมาก
เพลงนี้คาซึฮะดูเด่นมากเลย
อืมกับคนผมสั้นอ่ะเขาชื่ออะไรนะ
ใครคือคาซึฮะ
คือตัวอ่อนที่
คนที่เออคนที่ตัวหนอนอะ
เขาเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมใช่
ใช่ใช่
อืมโอ้ยเอา
ตกใจหมดเลย
เอา
ตูม
<laughs> ทำไมล่ะ
เอา แรงมากนะ
อืม
ปะ
อ๋อยังไม่จบ
อุ้ย
ไม่เป็นไร
เหมือนเปลี่ยนโฉมเหรอหรือว่ายังไงหรือว่าเมื่อกี้ก็อยู่ทางนี้อ๋อเมื่อกี้ก็อยู่ทางนี้
มาแล้ว ก็คืออีอันนั้นมาโดนก็คือไม่เป็นอะไร
เออรอด
เออ
เพราะว่าแข็งแกร่ง
น่าจะประมาณนั้น
อืม
แต่หุ่นเขาก็คือแข็งแกร่งอยู่นะทุกคนเลยอะ
ทุกคนคือแบบ
อ้าวอ้าวอ้าว
มีกงมีกล้ามอย่างนี้
ใช่กำทองคือขึ้นขึ้นชัดเลยอะท่าท่านั้นนะท่าท่อนหุกอะขึ้นชัดทุกคนเลยอะ
อืม
ดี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 
ใช่ไหมมีคนติดแล้ว
ติดแล้ว
เอออยู่ติดแล้ว
หนึ่ง เฮ้ยแต่ว่าตรงท่อนนั้นอะมันไอ้นี่จริงๆนะ
ใช่
ใช่
คือ
ใช่
ใช่
ตรงท่อนฮุกอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าติดมากอะไม่ได้ติดหูมากแต่อีท่อนอี
อืม
เอสจีจีอะไร
เออเออเออ
เด่น
นะอันเนี้ย
เออ
จริง
อันเนี้ยท่อนเนี้ยติดติดหูมีความติดหูมีความหลอนหูอะเออติดหูเกินเหตุอะ
ใช่ใช่ ใช่ถูกเกิดเหตุ
เออคือดีแล้วก็คือความสวยก็คือแบบ
ปังปังปังมาก
สวยมากคาซึฮะก็คือแบบ
อือหือ ฉันชอบคนผมสั้นอะแต่
ทั้งหุ่นทั้งอะไร
ทุกคนหุ่นอยู่ไหนอะ
ฉันไม่รู้ชื่อเขา
ใช่ เออ เราไม่รู้ไง เราไม่รู้ชื่อ นึกว่าจะนึกว่าเดือจะพูดอะไร
ไม่ไม่แต่แบบว่าจำชื่อไม่ได้อ่ะอืมเหมือน
เออ
ชื่อเขายากเลย
ไม่ยากแต่
แต่
ลืม
ระบบความจำเราช่วงนี้มันจำยากนิดนึงก็ยังไงก็ช่วยบอกหน่อย
เออ
เออก็มาขายกันได้นะคะ
ว่าสาวๆชื่ออะไรกันใช่
ก็ใครยังไม่เคยฟังก็ลองเข้าไปดูเพลงใหม่ของสาวๆกันได้นะคะ confirm ว่าดีค่ะ วันนี้พวกเราสี่คนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย